กราบสวัสดีครับผมท่านศิลปินแห่งชาตินะครับคุณครูสุริชาญพัฒนูนะครับแม่ครูวัฒนาโกศินานนท์นะครับแม่ครูกัลยาเพิ่มลาภนะครับแล้วก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เกษียณทั้ง6ท่านแล้วก็คุณน้าสมชายที่เคารพรักของเรานะครับเข้าเรื่องเลยครับร้อยรวมดวงใจกับพวกเราชมรมครื้นเครงเพลงพื้นบ้านวันนี้ลำตัดมุตาจิตบูชาครูสดสดซิงซิงนะครับเนื้อเพิ่งแต่งเสร็จเมื่อเช้านี่เองนะครับจะดุเด็ดเผ็ดมันอย่างไรนะครับจะมีรสชาติอย่างไรนะครับก็เชิญรับชมรับฟังได้ณโอกาสนี้ครับ
ครับผม ดอกเอ๋ย ดอกจำปี นาฏศิลป์ลพบุรี เขามีตำนาน สดุดีพระคุณครู ผู้ที่ให้ความรู้เชิดชูครูอาจารย์ ลพบุรีเขามีตำนาน
ดอกเอ้ยดอกจำปีนาฏศิลป์ลพบุรีเขามีตำนาน
สดุดีพระคุณครู
สดุดีพระคุณครู ให้ความรู้เชิดชูครูอาจารย์ดอกเอ้ยดอกจำปีนาฏศิลป์ลพบุรีเขามีตำนานดอกเอ้ยดอกจำปีนาฏศิลป์ลพบุรีเขามีตำนานสดุดีพระคุณครูสดุดีพระคุณครู ให้ความรู้เชิดชูครูอาจารย์
10 นิ้วขึ้นน้อมนบผมขอเคารพครูบา ลูกจะยกขึ้นมาเพื่อมุทิตาอาจารย์ เนื่องในงานเกษียณเรียนทุกท่านให้ทราบชัด ผมจึงร้องเป็นกลอนลำตัดที่ถนัดจัดจ้านวันวานที่ภาคเพียรสู่วันเกษียณที่ภาคภูมิเพราะพระคุณครูช่วยโอบอุ้มมาช่วยคุ้มแก่วงวานคำสอนของพ่อลิขิตนี่สร้างลูกศิษย์ไว้หลายรุ่นคุณครูท่านมีความการุณสนับสนุนหลายด้านเสียงกลองดังกึกก้อง ของประคองจังหวะ เสียงคุณหูด้วยนะจ๊ะจำไว้นะทุกท่านเสียงตั้มเพิ่ม
ไอ้ตำเพิ่มมันคืออะไรอ่ะ โอ้เสียงตะโกน สมัยก่อนเวลาออกหนังตำเพิ่มตำเพิ่มตำเพิ่ม
ครับ
ยังไงว่าออกนี่ก่อน
เสียงตั้มเพิ่มทิงทิงตะตุกติงตะตุกเพลิง เสียงต้องยาว เธอนี่รื่นเริงสนุกสนานอีกทั้งงานด้านบริหารที่ตัวท่านได้ทำมาช่วยส่งเสริมการศึกษา
ไม่
พัฒนาทุกๆด้าน
อีกท่านหนึ่งรู้สมศักดิ์ครูโขนยักษ์แสนการเก่งมีนิสัยคลื้นเครงท่านชอบเพลงพื้นบ้านเดี๋ยวอะไรของแกเนี่ย
ฉันปลื้มปิติ
โอ้โหฉันก็จะร้องอย่าแย่งกันดิ อีกท่านหนึ่งรู้สมศักดิ์ครูโขนยักษ์แสนการเก่งมีนิสัยคลื้นเครงท่านชอบเพลงพื้นบ้านภาคหรือก็เพราะ แต่งกลอนเนาะก็ฉลาดท่านคือคุณครู ท่านคือคุณครูชวนาถที่เปลืองปราตการปาดเปลืองในการร้องท่านแอวทองในการรำแม้ถ้าร้องแหล่แล้วเป็นประจำ
ครับผม
ทุกคำชื่นบาน
สุขุมต้องนึก แม่ต้องนึกถึงครูคำรณเด็กๆคนไหนดื้อ
ครับ
เด็กๆคนไหนซนครูคำรณนี่เคยค้านนี่ทศกัณฐ์แห่งเมืองรุ่งเรืองทุกสมัย ท่านสอนสิ่งสืบไว้ลาตึงใจนมนา เด็กๆเนี่ยไปลงไปลงไม่เคยบ่นไม่เคยว่า
ครับ
ท่านเปรียบประดุจเหมือนธิดาทรงคุณค่าต่อราชการ
คนนั้นหรือคือนาสมชายขับขี่สบายนี่ปลอดภัยครับท่านขึ้นเหนือล่องใต้สบายหนักหนานี่ขับรถขับลานี่อยู่มา นาน ขับขี่ปลอดภัย สบายใจเสียจริงสมเป็นสารถีของเมืองลิงสมชายยิ่งยืนนาน
ผู้ที่ให้ความรู้
จบไปแล้ว
ครับผม
ว่ากันไปกี่ท่านแล้วเนี่ย ท่านผอ.ลิขิตนครสุข
มี ครับ
ท่านอดีตผู้อำนวยการกองหน้าเพลงโต
ครับ
ท่านคุณครูคำลนกองไฟแล้วก็คุณน้าสมชาย
ครับ ครับผม
คนขับรถของเรา
ครับ
นี่เขาว่าเกษียณ7ท่าน
ใช่ครับ
มันจะยังไงอยู่หน้าผู้ชายพอเพลงเขาออกมาร้องกันสามท่านออกเนี่ย ยังไงกันเล่า
ที่ร้องก็มีแต่ผู้ชายทั้งนั้นเลย
อ๋อ คนนี้เขามีแม่เพลงมาด้วยนะ แม่เพลงคนนี้ไม่ธรรมดา ชื่อจริงก็ชื่ออะไรนะ ชื่อจริงก็ชื่ออะไร พรทิพย์ชื่อเล่นก็ชื่ออีตัง อ้าวเดี๋ยวฟังแม่เพลงเขาว่ากันนี้เขาจะว่ายังไงเหลือสาวๆสามท่านเนี่ยมาฟังกันว่าแม่เพลงเขาจะว่ายังไงเอาว่าไปหนู สู้ไหม
ร้อยรักถักทอใจ สู่สายใย สายสัมพันธ์ วันวานที่ภาคเพียรสู่วันเกษียณครูบาอาจารย์ ครูสตรีที่มีคุณ ที่การุณพวกหนู ดิฉันจะยกกระทู้ของคุณครูมาขับขานครูอารีสอนคณิต ที่ให้ศิษย์คิดเลขทุกๆคนทุกๆเอกล้วนคิดเลขได้ชำนาญ
มีทั้งงานหลายสิ่ง มีครูผู้หญิงคนนี้ท่านได้ทำอย่างดีดี งานนี้คือวิชาการ ท่านครูอมรวันตัวท่านคอยเติมตรงการกีฬาท่านตัวยง ตรงตรงจริงนะท่าน
งานลูกเสือเนตรนารีกีฬาสีท่านก็เด่น
นี่อาจารย์อมรวันเนี่ยลูกเสือเนตรนารีเป็นที่หนึ่งของลพบุรีของเรา กีฬาสีท่านก็ขยันขันแข็งอ้าวว่าไปยังไงต่อ
เรื่องสุขภาพท่านก็เน้นอีกท่านเด่นกิจการ คอยอบรมบ่มนิสัยทำให้เด็กๆได้ดีท่านไม่เคยหลีกหนีท่านสอนดีสนุกสนานอีกคนนั้นเล่า ที่เฝ้าสอดส่องคอยเนียงคอยมองคอยส่องตามงานสอนวิทยาศาสตร์เรื่องปราชญ์ความรู้ท่านคือผู้โตผู้รู้แผน การชื่อท่านนั้น
อยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหน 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 เอ้าว่ากันต่อเดี๋ยวจะค่อยหาให้เจอ
ชื่อท่านนั้นเล่าและจำได้แน่นอนและจำได้แน่นอนจำได้แน่นอน
เดี๋ยว ไอ้นี่ยังไงเนี่ยแล้วสรุปเองจำได้ไหม
เออจำไม่ได้วะ
อ้าวจำไม่ได้แล้วคิดดีๆใคร ชื่อท่านนั้นเล่าอะไรนะ
จำได้แน่นอนอ๋อครูเพชรราพรสวยจริง สาวนาง เจ็ดท่านที่กล่าวมานั้น คือคนสำคัญของที่นี่พวกเราศิษย์นาฏศิลป์ลพบุรีขอสดุดีครูอาจารย์
ครับก็การแสดงนี้นะครับคุณครู มอบ ให้คุณครูผู้เกษียณทุกท่านนะครับพวกเราร้อยรักพันพอใจมาให้แล้วถ้าการแสดงผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้พวกเราขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ